นี่คือความงดงามภายในอุโบสถวัดร้างที่มีชื่อว่าวัดเจตวงศ์เมืองปทุมธานี วัดเจตวงศ์เป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าจะมีอายุมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์หลงเหลืออาคารอุโบสถและเจดีย์หน้าบันอุโบสถประดับลวดลายปูนปั้นพรรณพฤกษามีเทพนมอยู่ตรงกลางด้านหน้าอุโบสถมีพาไลชายคายื่นออกมา ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยเป็นพระประธาน มีพระอันดับด้านหน้าอีกสององค์ภาพจิตรกรรมภายในโดดเด่นในภาพอดีตพระพุทธเจ้าเขียนเหนือบานหน้าต่างทั้งสองด้าน ระหว่างช่องหน้าต่างเป็นภาพพุทธประวัติแต่เลือนลางไปเกือบทั้งหมด ผนังด้านหน้าพระประธานเขียนภาพพระพุทธเจ้าชนะมารผนังด้านหลังพระประธานหลงเหลือภาพอดีตพระพุทธเจ้าในซุ้มเรือนแก้วเพียงด้านเดียว ภายในอุโบสถหลังนี้มีความสะอาดสะอ้านบ่งบอกได้ว่าชาวบ้านในชุมชนให้ความดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับ